ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมก็อยู่กับคณะ คุณพี่คุณพี่ และก็คุณน้องเมื่อกี้ทำพิธีให้กับคุณน้องคนหนึ่งแล้ว มาด้วยกันบ้านเดียวกัน จริงหรือเปล่า อยู่บ้านสุขุมวิท
ค่ะสุขุมวิทยี่สิบสอง
โซนโซนโซนเดียวกัน
โซนเดียวกัน
ค่ะ
ก็มาหาผมสามคน คุณพี่พามา
ค่ะ
คุณพี่รู้จักผมจาก YouTube
ค่ะ
คุณพี่เป็นคนพูดง่ายๆก็คือ มีครูบาอาจารย์มีองค์อะ
ติดตามเขาติดตาม
มีองค์มีครูบาอาจารย์ นับถือพ่อปู่เหรอพี่
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีแล้วก็
สีลิงดำ
อยู่ๆดีๆพี่อะฮะพี่นับถือองค์ไหน
ปู่ฤาษีลิงดำ
อ๋อหลวงพ่อฤาษีดำโอ้โหครูบาอาจารย์ผมเลยเนี่ยนั่นน่ะทีนี้พี่ก็พาเพื่อน
ค่ะ
เป็นไงหนู พี่ทำพิธี
โล่งโล่งเลย
เป็นตั้งแต่เด็กหายเลย
โล่งเลยอะค่ะ
หายเดี๋ยวนั้นเลยนะทำไม่กี่นาทีหายเป็นปิดทิ้งอ้าวและทีนี้พี่ไปชวนคุณพี่เขามายังไง
เมื่อคืนเขาโทร
แล้วพี่เชื่อเหรอว่าจะมา
เมื่อคืนทักไลน์ไปบอกว่าเป็นยังไงทำไมเงียบจังเขาก็บอกว่า
ห้าทุ่มกว่าแล้วจะ
เออ
เออเขาก็ช่วงนี้ก็แบบไม่ค่อยมีตังอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่แล้วเขาชวนพี่มาหาผมเนี่ย
เนี่ย
แล้วพี่เห็นสารรูปผมเนี่ยพี่อยากจะมาเหรอ
เขาก็บอก เขาก็ถามว่าไปด้วยกันไหมพรุ่งนี้
เออ เออ แล้วพี่เป็นไง พี่วิเคราะห์ดิเอาตรงๆเลยไม่ต้องอวยกันนะ
อ่ะหนูก็บอก ไปยังไงเขาคือใครอาจารย์อะไร
เออ เออ
เขาก็บอกอาจารย์เอไงอาจารย์เอรักษาคนทางพลังจิต
ค่ะสวัส เออเออ
พลังจิตยังไง
เออ
จะไปรักษาอะไรคือหนูก็ไม่ได้รู้จักอาจารย์เลยไม่เคยดู YouTube ไม่เคยอะไรก็บอกเขาก็บอกว่าจะไปไหมไม่รู้อ่ะไม่รู้จักเดี๋ยวขอศึกษาก่อนนะยังไม่เคยรู้จัก
เออถูกต้องเออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย อยากจะรู้ตรงเนี้ย เออ อ่าแล้วดู YouTube ไป ดู YouTube ดรเอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์
ก็เลยไปเปิด YouTube ดู
เออ
แล้วก็แบบเออก็สนใจก็นอนพอนอนก็นอนไปก็ตื่นเช้ามาก็ทักไลน์ไปถามเขาไปหรือยังรอด้วยนะ
เออ แล้วตอนแรกเห็นสารรูปผมเนี่ย <laughs> อยากจะมาไหมเออเพราะว่าอาจารย์
ก็ ไม่หนูก็ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้อง
อาจารย์ต่าง ๆเขาก็ต้องแต่งตัวให้มันใช่ไหม
ใช่
แต่ผมชอบสบายๆอ่ะ หนูเข้าใจไหม
ใส่องค์ทรงเครื่องแบบเรื่องมากเนาะ
ไม่แต่หนูก็ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดตรงว่าต้องแต่งตา
แต่ตอนแรกอะที่เขาชวนอะ
คือยังไม่รู้จักไม่
เชื่อเหรือว่าจะหาย
เขาต้องหา
เชื่อ
อ่า
ข้อมูลเขาบอกเขาเย้ยเราอ่ะ
หนู
ต้องข้อมูลอย่างนี้
ใช่ ต้องหา
เพราะเราไปโรงพยาบาลมา
อย่างนี้
ข้อมูลก่อน
เยอะแล้วจริงหรือเปล่า
เออ
ก็เมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆหนูก็ชอบป่วยบ่อยนะเข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลบ่อย
อ่า และทีเนี้ย ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
หนูก็ไม่เชื่อ
แล้วเมื่อกี้เห็นผมทำพิธีให้น้องอ่ะ งงไหม
หนูก็งงงทำไมสบายจัง
ว่าหายได้ไงอ่ะ ทำไมไว
ทำไมแค่จี้จี้เองทำไมน้องบอกว่าหายปวด
อ่ะก็น้องเขาป่วยตั้งแต่เด็ก
เออตอนแรกที่มาปวดหัวเข่าอยู่เลย
งงไหมเดี๋ยวตาเรามั่งล่ะ
เดี๋ยวตามหนูบ้างหนูก็ปวดเข่า
ปวดตรงไหนมั่ง
ชาชิงเฉียว
ปวดข้างเดียว
ปวดที่ขาเนี่ยตอนเนี้ยปวด
ตอน
ปวดขามาก
มาก ปวดปวดขา
ปวดมากี่ปีแล้ว
น่าจะประมาณเจ็ดปีอะค่ะ
ปวดเจ็ดปี
หลังจากที่คลอดลูกอ่ะ
น้องป่วยมากี่ปีแล้ว
โอ้สิบโอ้ยี่สิบยี่สิบกว่าปี
เจ็ดปีตั้งแต่คลอดลูกคลอดลูกมาแล้วก็
หายไหม เออ
แล้วก็จะเป็น
เออ
ยี่สิบหกปี
มาเลยปวดขาเวลานั่งนานๆ
ใช่ไหม
ปวดกี่ปีนะ
เวลานั่งนานๆอ่ะอาจารย์
ยี่สิบหกปี
ปวด 26 ปีหายแป๊บเดียวเลยพี่ทำ
อันนี้เจ็ด
เวลา
ใช่ไหม
ถึงเวลา
มันจะเป็นโรคเหมือนโรคคนแก่
ไม่รู้ล่ะ ปวดตรงไหนชี้จุด
อาชี้มา
สองข้างเลยเนี่ยตั้งแต่เนี่ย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 แล้วก็ข้อตามข้อเนี่ย
แค่นั้นนะ แค่นั้นนะ อ้าวอันนี้เป็นวิธีส่งเจ้ากรรมนายเวร ผมไม่ใช่หมอรักษาโรค
ค่ะ
อธิบายชัดเจนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกพ่อแม่พี่น้องว่า ผมไม่ได้เรียนจบหมอใช่ไหม
ไซนัสด้วยนะอาจารย์เมื่อกี้หนูยังนั่งจาม
ผมจบปริญญาเอก จากมหาลัยที่มหาลัยโพธิศาสตร์
อ๋อค่ะ
ปริญญาเอกนะ
ฟลอริดาประเทศอเมริกา
ไม่ธรรมไม่
ค่ะ
ใช่ไหม
ธรรมดาไม่ธรรมดา
เออ
อืม
ถ้าผิวสวยสวยเนาะผิว
เอาละเดี๋ยวคอยดูเหอะ
ผู้หญิง
หายไปคนหนึ่งแล้ว หายป่วยไปคนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวคนนี้จะหายป่วยไปหาโรงไปหาคุณหมออ้าวปวดขาปกติปวดขาต้องไปหาคุณหมอโรงพยาบาล
ใช่
ไปมามาเปล่า
คุณเคยไปอยู่ครั้งหนึ่ง
ท่านว่าไงคุณหมอ
หมอก็บอกว่าอะไรเหมือนโรคโรคหมอนกระดูกเอ้ยรองช้ำอะไรอักเสบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วท่านแนะนำให้ทำอะไร
ก็แนะนำให้ให้ทำกายภาพ
ทำหรือเปล่า
ก็ทำมั่งไม่ทำมั่ง
แล้วหายไหม
ก็ไม่หาย
ก็ยังไม่จบ อ่ะใช่ไหม
ก็ไม่หาย ก็กินยาแก้ปวดแก้อักเสบก็ไม่หายหนูก็เลยปล่อยเลยไม่สนใจ
อ้าวทีนี้มาเจอดูนี่ว่าจะจบไหม ก็ยังปวดอยู่ทุกวันนี้
ก็ยังปวดอยู่
เอาล่ะ อาจารย์อ้อจดนะ วันนี้มีผีอะไรสิงอยู่ทำให้ปวดหน่อย ผีเจ้ากรรมต้องตรวจก่อน พญานาคสองอสุรกายหนึ่ง พญานาคนี่มีทั้งฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดีนะ
พญานาค อ๋อ
อันนี้เจ้ากรรมเขา
อ๋อเหรอคะ
เจ้ากรรมนี่หมายถึงว่าไป
ต้องไปดูว่าเขาไปทำอะไรมั้งเหมือนมันเป็นภาพทุบปลาทุบงูตีนกอะไม่รู้ชาติไหนอะ
อืม
โอ้ยหนูก็เคยทำนะเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
ของหนูไปทำอะไรอ่ะอาจารย์
น่าจบเลย ทุบปลาทุบงูตีนก อาจารย์อ้อจดนะ ปลางูนก
มีกบมีเขียดอะไร
ของหนูไปทำ
ทุบปลา
ประมาณ
อะไรใครอ่ะ
มั้งไหม
มีค่ะ
ทุบหัวไหม
ค่ะ
ทุบงูไหม ทุบนกไหม ยิงนกอ่ะ ยิงอ่ะ
นกจำไม่ได้
เคยยิงไหม
เคย มีหนูมั้ง
นั่นน่ะ เจ้ากรรมเขา เขาตายไปเขาก็ ใช่ไหม
สมัยนั้นเขาทำไร่ทำนา
ตอนเด็กๆไงทำไร่ทำนาเป็น
ก็กรรมปะล่ะ
เป็นชาวนาดำนา
คนต่างจังหวัดไง
กรรมไหม
อาจจะไปทำ
ค่ะ
เขาเคยเกิดเป็นคนไหมพวกเนี้ย
ไม่รู้ตัวก็มี
โอ้ยแน่นอน
เขาก็เคยโกรธเป็นคน
อุ้ยหนูทำเยอะเลย
ใช่
ทำเยอะก็เราก็ต้องชดใช้เขาอีกอ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวจะส่งให้ไปเกิดนี่ไง ก็อุทิศให้ไปเกิดแล้วไง
ของหนูของหนูไปทำอะไรใครอ่ะหนูจำไม่ได้หรอก
ถ้าของหนูหายแล้วจะไปกังวลอะไรกัน
หนู
ก็เนี่ยที่พี่จดอะหนูไปทำบุญมันไม่เคยรื้อฟื้นเจ้ากรรมแล้ว
อืม
เหมือนมันชอบไปยิงตาสัตว์อะไรก็ไม่รู้อะ
อ๋อ มันชอบไปเสียบนู่นนี่นั่น
ตาเกี่ยวกับสัตว์น่ะ เคยทำไหม
จำไม่ได้แต่ตอนเด็กๆก็คือเป็นคนดื้อมากค่ะ
แล้วไปทำอะไรกับสัตว์อะ
ก็เสียบนั่นเสียบนี่แหละ นั่นละ
มีไปเคยเคยไปเล่นกับเพื่อนไปเสียบไอตัวตั๊กแตนอะ
เออ
เออ
อุ้ยหนูเยอะมากเลยนะสมัยเป็นเด็ก
นั่นละ
ก็เดี๋ยวจะส่งให้ไปเกิดหมดไง
นะอาจารย์ มีพวกหนอนพวกผีเสื้อพวกแบบไปเขา
ก็หายไปแล้วนี่ใช่ไหม
ไปไล่จับเขา
ค่ะใช่
แล้วเริ่มไปทำบุญ
อะ
ค่ะ
เวลาเห็นงูบางทีเห็นงูก็แบบไปไล่
รีบไปทำบุญเลย
ก็นั่นน่ะ
ตีมัน
หนึ่งชีวิตเขาเขาเกิดเป็นคนมาก่อน เราไปทำกี่อันนะเราก็ต้องนับเขาจะมาเล่นเราให้เราป่วยนั่นแหละ ที่เราป่วยทุกวันนี้ก็เพราะเขากรรมเราที่เราไปทำเขา แต่ผมมันแค่ส่งให้เขาไปเกิด <laughs> จะได้ไม่ต้องมาสิงในตัวเราก็เท่านั้นแหละ
เพราะว่า ท่านมีคาถาไง
ไม่ได้มีการถงคาถาเราขอพระพุทธเจ้า
ก็นั่นแหละคาถาจากท่านอ่ะ
ขอบุญกรรมฐานน่ะ มาเคลียร์ให้ไง
แต่อาจารย์รู้สึกว่ามันเบาขึ้นนะ
แค่คุยก็หายแล้วไง
เมื่อกี้อะ
ตัวเบาๆตัวเบาๆอ่ะ
โอ้ จริงๆอ่ะแต่มันยังติดตรงนี้อยู่
อ้าวเดี๋ยวจะขอหวยหน่อย
นิดๆ หน่อยเดียวตรงเนี้ย
เพราะ
ปลาช่อน เดี๋ยวเขาต้องต้องคุยกับเขาก่อนว่าเจ้ากรรมเราจะเอาอะไร
เพราะแรงแรง อ่า
เดี๋ยวได้ฟังเงียบ
ปล่อยปลาช่อนสามสิบตัว ซื้อตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้
ๆขันขัน
ปะปล่อยปลาก็กินปลาช่อนได้นะไม่เกี่ยวหรอกพ่อฤาษีเราไม่เกี่ยวคนละเรื่องกัน
ใช่
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
อืมคนละเรื่องกัน
ปลาช่อนสามสิบตัว
เราไม่ได้ไปกินตัวที่ปล่อย
ใช่หนูก็เลยถือแบบนั้นหนูไม่กิน
เอ้า หายแล้วเขาออกไปหมดแล้ว เดินดูดูสิโล่งยัง
นะ
ลงยัง
แต่ยังยังยังที่เข่านะอาจารย์
เอาเอาดูก่อนลองเดินดูก่อน แล้วจะรีบไปทำให้เขาวันไหน
พรุ่งนี้ เย็นนี้
ไม่เกินสามวัน
เออ พูดถูกห้ามเกินสามวันนะ
ห้ามเกิน
เดี๋ยวเขามาลุมช่วยไม่ได้นะ
ได้ค่ะได้
เออนะ
เป็นไง โล่งไหม
มันโล่งมันเบาแต่มันยังติดตรงเนี้ยตรงเข่าเนี่ย
อันนิดเดียว เอาอะไรอีกเนี่ยเอาเหยียบให้หน่อย
ขี่รถไปคลองเตยไง
นอนนอน
ต้องนอนคว่ำหรือ
ซอยยี่สิบสอง
นอนหงาย
ว่า
อ๋อมีแบบมีวัดตรงนั้น
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปตลาดคลองเตยปลาเยอะแยะเลย แล้วก็ไปปล่อย
วัดอันนี้ก็มีวัดใกล้ๆน่ะ
แตงโมอีกลูกหนึ่งเขาขอแตงโมอีกลูกหนึ่งเขาทิ้งพิษไว้ด้วยไง นี่อันนี้ต้องขอพลังจิตองค์ปฐมนี่ ขับพิษออกไง
ข้อเท้าด้วยนะอาจารย์
เอาทางนี้
นั่นแหละออกไปหมดแล้ว เดินเลย
อ่ะอืมคุณน่ะลูกแบบไม่ต้องเอามือนั่นเลยนะ
แต่ปกติต้องเอามือ
ปกตินี่ต้องสอด
ทำแบบนั้น
เก่ง
ก็ผีจับซะเหมือนสิ่งเยอะๆเราก็จะลุกไหวไหมล่ะ
โอ้โหอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เอาหายสนิทยัง
จะลุกนี่ต้อง
หายยัง
ยังยังยังไม่หมดยังติดนิดๆแต่มันก็เบามันเบาขึ้นเลย
ศูนย์ถึงร้อยศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันหายโล่งไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
หนูว่าประมาณน่าจะแปดสิบ
เออโล่งมาละ
เก้าสิบแล้วล่ะ
เก้าสิบแล้ว ติดอีกหน่อย
ก็ปกตินะหนูเวลาหนูลุกน่ะเมื่อกี้หนู
เอาแตงโมอีกลูกอาจารย์เอา
ยังยังยังอย่างนี้อยู่เลย
เอามานี่มาเร็ว
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นน่ะ
มาเร็ว ผีทำให้ป่วย ผีเจ้ากรรมอะเขาสิงทำให้เราป่วย เราก็อุทิศให้เขาไม่ต้อง
อาจารย์ใส่หู
ไม่ต้องสิงในตัว เดี๋ยวเขาจะไปทำบุญให้ แล้วพี่ก็อุทิศบุญกรรมฐานไปแล้วไงเขาก็รับไปหมดแล้ว เพราะบุญกรรมฐานมันสูงกว่าสังฆทานหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอก
อืม
มันเกิดจากเราบำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตถูกต้องไหม
อ๋อ ค่ะ
พี่พี่นับถือ
ปู่ฤาษีลิงดำ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่ก็ต้องเป็นคนมีเซนส์จริงไหม
อืมไม่มีเซนส์มาไม่ได้
ใช่ไหม
มี
หรอก
อ่าไม่มีเซนส์ทามาไม่ได้เอาเป็นไง
เซนส์ ใช่
หายยัง
อยาก
ลุกขึ้นดิลงยัง
มาก็ไม่ฟุบอยู่หันแล้วก็ร้องไห้ไงเมื่อเช้าเนี่ย
ลุกขึ้นดิลุกลงยัง
ลองอีกทีที่
นะ
แล้วใครร้องเมื่อเช้า
หมูนี่แหละมาก็ฟุบตรงนั้น
เออเป็นไง
ค่ะ
ฟุบต่อ
ลงไหม
โล่งค่ะ
หายยัง หายยัง
ได้บ้าง
หายเป็นปิดทิ้งยัง
ถ้าจะให้ปิดทิ้งยังค่ะยังยังไม่ถึงกับว่าปิดทิ้ง
โอเค แล้วมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
มันยังมันยังถ้านั่งเนี่ยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าหนูใส่ส้นสูงด้วย
ศูนย์ถึงร้อยอะ ไม่ เอาตอนเนี้ย มันหายยัง
แต่ตอนเนี้ยตรงเนี้ยที่ตอนนั้นน่ะมันปวดปวดปวด
ตอนเนี้ยมันยังปวดอยู่จุดไหนอีก ถ้ามันไม่ปวด
มันก็ยัง มันยังปวดอยู่ข้างในเข่าใต้ใต้เข่าอะค่ะข้างใน
โอเค นอนคว่ำ
หนูขอเหยียบหัวเข่าอีกที
ได้ได้ ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เคาะพิษออกมาอย่างเดียวพอแหละ ไม่ต้องมากหรอกอ้าวลุกขึ้น เดินดู นมอีกขวด
อืม
นมจืดอีกขวดแต่ก็
เบาเบาขึ้น
รีบไปทำบุญมา
ค่ะ
สรุปแล้วศูนย์ถึงร้อยคะแนนเนี่ย ได้กี่คะแนนแล้ว
ได้ร้อย
อ้าวร้อยแล้วก็จบแล้ว อะลุกขึ้นสัมภาษณ์อีกคน
มาสัมภาษณ์ใช่
อะ เพื่อนชวนมาใช่ไหม
จ้า
ตอนแรกว่า
เพื่อนชวนมาเมื่อก่อนก็ไม่ได้รู้จักอาจารย์ค่ะไม่ได้รู้จักเลย
เออเอาตรงๆเลย เออ แล้วมันจะเชื่อถือได้ไงอะ จริงไหมป่ะ
เออท้าทาย
พอเข้าไปดูที่ YouTube
ตอนแรกรู้สึกว่าไงตอนแรกรู้สึกว่าไง
ก็รู้สึกว่าเออเพื่อนบอกว่าดี
มัน มันจะเชื่อได้ไหมคนนี้
จะเชื่อได้ไหมใจหนึ่งก็อยากลองก็เลยบอกเพื่อนว่าโอเครอด้วยนะเดี๋ยวมาด้วยตอนเช้า
เออ เออ แต่ตอนแรกเชื่อไหม
แล้วก็มา ก็ยังคิดว่าเหมือนกับเป็นการ
มันจะหลอกหรือเปล่า ตอนแรก
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
เออ แล้วคิดว่ามันจะหลอกไหม
แต่คิดว่าจะหลอกหนูคิดว่าไม่ไม่หรอกนะแต่ว่า
เออแต่ว่าคิดว่ามันจะทำให้เราหายป่วยได้ไหม
แต่ว่าใช่ใช่จะทำให้หายป่วยหายเจ็บ
ได้ไหม
ได้ไหมแต่ทีนี้
เพราะเราเป็นมากี่ปีแล้ว
เรามีอาการเจ็บด้วยไงเราก็เลยเหมือนกับว่า
เออแล้วเราเราเจ็บมากี่ปีแล้ว
เจ็ดปีค่ะ
อ่า แล้วคิดว่ามันแป๊บเดียวมันจะหายเหรอจริงป่ะ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วพอลองมาทำเนี่ยเป็นไง
ถ้ากินยามันยังต้องใช้เวลาเลย
อ้าว แล้วทำเนี่ย
แต่นี่มันปิดทิ้งอะค่ะ
อ่า ได้กี่คะแนนนะ หายเป็นปิดทิ้งไหม
ตอนนี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ้าว เห็นไหมเจอกับตัวเอง
ค่ะ
อ้าว ขอบคุณลูกพี่มาก ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง